แน่นอนแน่นอน
ได้ พี่ชอบพี่ชอบ
แล้วก็แยกขา
เออ
มีของต่อไปเอาคัดคัด
จบ
เอาผู้ชายก่อนนะผู้ชายผู้ชาย
เนี่ยแหละประเทศเราก็เป็นอย่างนี้แหละพี่หนุ่มไม่ชอบอย่างนี้เลย โอเคนะครับ ที่จริงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องฝุ่น ที่ประเทศไทยประเทศลาวหรือเอเชียมันก็มีมาตั้งนานเลยเนาะเพียงแต่ว่าในสังคมเรามันตื่นตัวขนาดไหน และการตื่นตัวที่เราพูดกันผ่านมาเป็น10 ปีนี้มันเกิดผลอะไรบ้าง วันนี้เรามาคำนวณกันคืนไหนว่าโอเค มันเกิดอะไรขึ้นการสื่อสารของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโดยเฉพาะเรื่องฝุ่นเนี่ย มันเป็นยังไงอ่ะ ถ้าเรามาดูกัน ลึกๆไปคราวนี้ก็เป็น คนแก่รู้เรื่องนี้ไหมเด็กรู้เรื่องนี้ไหมทำไมเราถึง พูดเรื่องเดียวกันผ่านสื่อเดียว และทำให้ข้อมูลหลายๆอย่าง ยกตัวอย่างพวกเราได้แบ่งกลุ่ม ของการสื่อสารออกเป็น4กลุ่มใหญ่กลุ่มที่1เรียกว่าเด็กเล็ก 12 ปีลงมาเป็นเด็กเล็ก 12 ปีถึง18 บวก เป็นคนหนุ่มเนาะคนหนุ่มนี่อาจจะเป็น34 ปีก็ได้นะ คนแก่ผู้ป่วยที่แล้วก็เป็นคนที่ พิการ โดยเฉพาะเด็กเราคิดว่าเด็กเราจะสื่อสารเรื่อง climate change เรื่องฝุ่นยังไงเพราะว่าหนึ่ง เราไม่ควรจะเอาวิชาการลึกเกินไปให้เด็กควรจะการเรียนรู้ที่มันสนุกเนาะ เราก็ตั้งโจทย์ว่าการเรียนรู้สำหรับเด็กคือการเรียนรู้ที่สนุกดังนั้นวิชาการต้องตัด เราต้องแปลเราต้องเปลี่ยนคำว่า PM 2.5 ให้เป็นอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้มันง่ายๆหนึ่งผ่านกิจกรรมผ่านโปสเตอร์ผ่าน story ผ่านหนังสือต่างๆกิจกรรมโรงเรียนว่ารูปเนาะ PM 2.5 หรือว่าฝุ่นต่างๆให้มีความเข้าใจ คนที่จะเตรียมข้อมูลนี้ต้องมีความเข้าใจจริงๆและเข้าใจศักยภาพของเด็กอายุ 12 ปีลงมาให้ได้ เพื่อจะดึง รายละเอียดของฝุ่นของปัญหาให้เด็กเข้าใจอันนี้เป็นกลุ่มที่หนึ่ง ครับในกลุ่มที่หนึ่งนี่ถ้าจะทำอย่างนี้ก็คือหนึ่งก็ไม่ควรให้เด็กไปประชุมนะเพราะการประชุมน่าจะไม่ได้รับรู้แง่ฝุ่นก็อาจจะไม่ได้เด็กจะเล่นก็เอาความคำว่าเล่นเป็น สื่อการเรียนการสอน แล้วจะมี งั้นเครื่องมือที่ดีที่สุดที่เราคิดในกลุ่มเราออกมาสองอย่างก็หนึ่งคือ ห้องเรียน สู้ฝุ่นเนาะเป็นโปรเจกต์ที่ดีอาจจะมี blue เอา green แล้วแต่มีบางโรงเรียนก็อยากก๊อปปี้แต่ไม่อยากให้มันเป็น blue ก็เอา red ก็ได้เนาะ แล้วก็จะมีเรื่องการ์ตูนมี storybook มี ในหลักสูตรก็ควรจะทำนะในหลักสูตรที่สำคัญมากเพราะว่ หลักสูตรมันจะลึกแล้วก็ต่อเนื่อง แต่ถ้ากิจกรรมนี้มันบางโรงเรียนที่มันมีงบมีอะไรมันก็มีมันไม่มีงบ แต่ถ้ามันอยู่ใน หลักสูตรการศึกษาแล้วมันจะไปทุกแห่งมันก็จะเป็นผลดีของการศึกษา ในส่วนของ 12 ปีขึ้นไปนี่พวกเรายังคิดว่าในกลุ่มนี้นี่สามารถรับรู้ ข้อมูลผ่านหลาย ๆ อย่าง ไม่เฉพาะแต่เรื่องการ์ตูนนี่แหละจะเข้ามาเรื่องแต่ว่าสิ่งที่กลุ่มนี้ไม่ชอบก็คือการประชุมนะสิ่งไม่ชอบประชุม นะเราชอบไปทำอะไรประมาณชั่วโมงหนึ่งและให้มันเข้าใจนะถ้าประชุมนี้ตัดออก เนาะ แล้วก็การฝึกอบรมยาวๆนี่ก็ตัดออกเขาไม่ชอบที่เขาชอบคือวัยเจริญพันธุ์ ที่เราเรียกว่าวัยเจริญพันธุ์ทำยังไง เรื่อง
กีฬา
เพราะว่าแอปมือถือเกมโซเชียลมีเดียแอปพลิเคชันเนาะ
กีฬาดนตรีเลยนะ
ต่างๆก็พวกนี้ล้วนแล้วแต่กลุ่มนี้นี่สามารถทำได้แล้วแต่ สามารถรับรู้ข้อมูลได้มีความหลากหลาย แต่ความอดทนต่ำในกลุ่มนี้ความอดทนต่ำคือเขาสามารถเรียนรู้ได้หลายอย่างแต่ความอดทนต่ำพยายามจะทำอะไรให้มันใช้เวลายาวๆพวกนี้โอเคและสิ่งที่เราคิดก็คือเกมนี่ก็เป็น วัยรุ่นก็คือชอบเกม บางทีก็แอปพลิเคชันต่างๆที่มันสามารถแชร์กันได้โอเคเรื่องโซเชียลมีเดียนี่สำคัญที่สุด เราจะทำสื่อยังไงให้มันเข้าใจง่าย simple and strong information ของ เรื่อง air pollution เนาะ แล้วก็จะมีเรื่อง เราจะคิดว่าทุกคนมีโทรศัพท์แต่บางทีมันก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตแต่ถ้าเรามีระบบของรัฐเข้าไปช่วยเรื่อง SMS เนาะคือ SMS ฟรีของรัฐส่งไปเลยคือทุกคนจะได้รับข้อมูลเหมือนญี่ปุ่นจะมีสึนามิเนาะเขาจะส่งไทย SMS ก็ได้ ส่วนคนชรานี่คนชราก็คือมันจะมีปัญหาเรื่อง ความจำเนาะความจำ มีปัญหาเรื่องความจำเขาจะสามารถรับรู้ข้อมูลได้หลายอย่างแต่ความจำจะค่อนข้างจะไม่ยาวนานคือ วิธีการแก้ไขก็คือต้องพูดบ่อยๆบ่อยๆมีประชุมมีการพบปะคนแก่มาคุยเรื่องเดียวกันเนาะ แล้วก็เราคิดว่า SMS นี่ก็น่าสำคัญโปสเตอร์ก็สำคัญเอาไปติดแถวโรงพยาบาล ห้องการชุมชนบ้านต่างๆที่เขาเดินผ่านแล้วเขาเห็นหรือว่าสวนสาธารณะต่างๆที่คนแก่ชอบไปอยู่เอาตัวนี้ไป ส่วนคนป่วยนี่ก็พยายามจะเอา หลายๆอย่างให้เขาเพราะว่าคนป่วยนี่จะมีคนสองกลุ่มนี้เป็นคนดูแลคนป่วยอีกนะ และแต่ว่า ส่วนคนพิการเราก็จะมีข้อมูล แล้วแต่เนาะถ้าคนตาบอด เราต้องผลิตเป็น symbol ตัวหนึ่งให้คนตาบอดอ่านได้เนาะ คนหูหนวกต้องทำยังไงเนาะ แล้วก็อื่นๆแต่กลุ่มเราจะมีแค่นี้ที่จริงเรามีเยอะกว่านี้นะแต่เรายังปิดบังอยู่เพราะว่ายังเหลืออีก2 วัน
<laughs> ยังไม่ใส่ให้หมด
ใช่